ทีนี้ก็อาจารย์ก็มีอันนี้มาให้ดูนะครับ วันนี้อาจารย์แบกอุปกรณ์ตัวนี้มา อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่าเตารีดนะครับ มันพิเศษยังไง มันไม่ได้เป็นพิเศษนะครับ อาจารย์จะเอามาให้ดูว่า เตารีดเนี่ยที่เขาบอกตรงนี้นะครับ เขาบอกสเปคเขาเขียนว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ เอาเลยไหม ดูเลยไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์จะวัดให้ดูเนาะ ขอเซตอีกกล้องหนึ่งก่อนนะครับ อ่า โอเค เอ่อ นี่ เห็นไหมที่เขาเขียนไว้นะครับว่า ไม่โฟกัสด้วยครับ เนี่ย ที่เขาเขียนไว้นะครับว่ามัน สิบสอง วัตต์เนาะส่วน สอง สองพันเจ็ดร้อย เค อันนี้คือความสว่างนะครับ คือสีคืออุณหภูมิของสี อันนี้นะครับนี่ แล้วก็เขาบอกอีกว่าประหยัดไฟกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมก็จริงนะครับ จากที่คำนวณมา เห็นไหมเมื่อกี้เนาะ ครับก็มีอะไรอีกนะครับเขาก็จะมีบอกพวก ประหยัดไฟ energy saving นะครับ ไม่มีสารประหลอด เอช จี คือประหลอดนะ ไม่มีสารประหลอดนะครับ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อุณหภูมิของแสง สองพันเจ็ดร้อย เคลวินนะครับ ใช้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ มีอะไรอีกนะครับ ก็จะมีเวลาที่ใช้เนี่ยใช้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง ให้แสงสว่างกี่องศา ตรงนี้ใช้ขั้วหลอดแบบไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น สำหรับใช้ภายในอาคารนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ เออนี่ชัดกว่านะครับ ชัดเลยเนี่ยเห็นไหม Energy saving ครับ ประหยัดพลังงานไม่มีสาร ไม่มีสารประหลอด เอ่อไฟออกมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิแสงอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินเนาะใช้แรงดันเท่านี้ใช้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง องศาของแสงที่ออกมาก็เท่านี้นะครับ ใช้ขั้วหลอดแบบ อี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ใช้เฉพาะภายในอาคาร นี่ only นะครับ อันนี้ก็สั่ง Shopee มานะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย เอาออกมาให้ดู หน่อยละกัน ที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าสั่งมาผิดสี อาจารย์อยากได้สีขาวนะครับ แต่สั่งสีวอลมา นี่ก็เป็นหลอดธรรมดาแบบนี้เลย ยี่ห้อ Shining ยี่ห้อ Shining ก็เป็นขั้วหลอดที่ใช้ได้ปกติครับ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้ เนี่ยมันเป็นมันไม่ได้เป็น เหมือนแก้วหรือว่าอะไรสักอย่าง โอเคประเด็นเราไม่ได้อยู่ที่หลอดไฟนะครับแต่ว่า เอามาให้ดูเฉยๆว่าเขาบอกอะไรบ้างตรงนี้นะครับ ที่จริงอาจารย์จะต่อหลอดไฟให้ดูแหละแต่ว่า ต่อไม่ได้เพราะว่ามันกินไฟน้อยมากมิเตอร์อาจารย์วัดไม่ขึ้นนะครับ โอเคอุปกรณ์ของเรานะครับก็คือมัลติมิเตอร์ หนึ่งตัวนี้ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเทปพันสายไฟ ก็จะมี มิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ที่เอาไว้วัด ค่าของแรงดันและก็กระแสไฟฟ้า ก็มิเตอร์ตัวเดิมนะครับเป็น แอม มิเตอร์เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้วัดกระแสนะไว้วัดกระแส แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่อาจารย์เคยบอกไปอย่างน้อยที่บ้านต้องมีก็คือไขควงวัดไฟนะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีสีส้มถ้าเกิดว่ามีไฟนะ เดี๋ยวใช้ให้ดู เอออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ปากกา เออแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟของเรานะครับอาจารย์ก็ยกมาเป็น เตารีด อันนี้นะครับ ฟิลิปเตารีดไอน้ำ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอน้ำเท่าไหร่ ขี้เกียจเติมน้ำนะครับโอเคแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับซึ่งปลั๊กไฟเนี่ย อันนี้ อันนี้แจ้งก่อนนะครับว่าปลั๊กไฟเนี่ยสายมันยาวนะครับแล้วก็ที่อาจารย์จะต้องพันแบบนี้เพราะว่า ในการวัดกระแสโดยใช้แคลมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะคล้อง แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคล้องไปแบบนี้นะครับ ค่ามันจะไม่ขึ้น เนาะค่ามันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า สายไฟสองเส้นนี้ สนามแม่เหล็กมันหักล้างกันนะครับ การมิเตอร์แบบนี้วิธีการใช้งานก็คือเราจะต้องคล้องไปที่สายเส้นเดียวเท่านั้นแบบนี้นะครับกระแสมันถึงจะขึ้นเนี่ย ถ้าคล้องสองเส้นไม่ขึ้นนะครับฉะนั้น คล้องตรงนี้ขึ้นไหม มันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า มันข้างในมีสายสองเส้นเนาะอาจารย์ก็ไม่อยากแบ่งตัดนะครับอาจารย์ก็เลยหาสายมาต่อแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะแยกสาย แล้วก็เข้าเสียบปลั๊กนะครับนี่การเสียบปลั๊กไปแล้วนะ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามา เรามาเช็คก่อนว่า ไฟมาหรือยังนะครับที่ปลั๊กพ่วงตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าเสียงอาจารย์เบาไปบอกได้นะครับเพราะว่าอันนี้อาจารย์เปิดลำโพงอยู่เนาะอาจารย์ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ อ่ะ อันนี้คือปลั๊กไฟนะครับแหย่ไม่ได้นะแหย่ไม่ได้เพราะว่านิ้วใหญ่นะครับนิ้วเล็กก็อย่าไปแหย่นะ อันนี้พูดให้ฟังอ่ะอาจารย์จะ ใช้ไขควงวัดไฟเทสให้ดูว่ามันใช้ยังไงอ่ะตอนนั้นก็ ไม่ได้บอกเนาะว่าใช้ยังไงนะครับวิธีการใช้งานก็คือตรงนี้มันเป็นโลหะเราจะเอาตรงนี้แหย่เข้าไปในรูปลั๊ก เสร็จแล้วก็จับบริเวณที่เป็นพลาสติกนะ อย่าเอานิ้วมาโดนตรงนี้นะครับเนี่ย ไฟดูดนะครับเกิดจากบริเวณที่เป็นพลาสติกแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านบนจะเป็นโลหะนะครับให้เราเอานิ้วเนี่ยแตะไว้ ไม่ต้องกลัวดูดครับมันต้องแตะเนาะมันต้องแตะนะครับเพื่อให้ไฟมันครบวงจร วิธีการใช้งานก็คือทำท่าไว้แบบนี้นะครับแตะที่ตูดจับที่เป็นพลาสติกแล้วก็แหย่เข้าไปที่รูปลั๊กนะครับปึ๊บ แบบนี้เห็นไฟไหม นี่นะครับ เนี่ย อันนี้คือมีไฟนะครับเนี่ย อ่ะอันนี้ยังไม่แหย่นะครับแหย่ปึ๊บ โอเคเนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้คือมีไฟนะครับไฟมาแล้ว ถ้าข้างหนึ่งมีไฟอีกข้างหนึ่งต้อง ไม่มีไฟนะครับเนี่ยอีกข้างหนึ่งไฟต้องไม่ขึ้นนะ เพราะว่าไฟบ้านเนี่ย จะมีไฟแค่เส้นเดียวนะครับนี่ โอเคไฟมาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับอันนี้คือเช็คเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเช็คเบื้องต้น นะครับเปลี่ยนหลอดไฟหลอดไฟก็ใช้ตัวนี้เช็คก่อนว่าเฮ้ยมีไฟมาหรือเปล่านะแค่นั้นพอแค่นั้นก็พอ เนาะเราไม่ต้องใช้มิเตอร์ไปวัดก็ได้นะครับ ทีนี้มาถึงที่พระเอกของเรานะก็คือ มัลติมิเตอร์ตัวนี้ อ่ะทีนี้อาจารย์จะลองวัดแรงดันไฟฟ้าก่อนว่าในไฟบ้านสองร้อยยี่สิบเนี่ยตอนนี้มันสองร้อยยี่สิบจริงหรือเปล่าครับ อาจารย์ก็ปรับไปที่ โวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น เอ ซี ก็คือโวลต์กระแสสลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดไฟให้มันเห็นชัดๆหน่อย อ่าโอเคนะครับ เอ่อมีคนโทรมานะครับ ฮัลโหล อ่ะนะครับมาต่อที่มีคนโทรมา อ่ะโอเคนะครับ เออตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ชัด อ่ะโอเคตัวเลขชัดแจ๋วนะครับ นี่เดี๋ยวอาจารย์จะลองวัดดูนะว่าไฟมาเท่าไหร่ครับวิธีการก็คือ สองสายนี้ที่เราต่อตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้นะครับที่เขาบอกว่าไฟบ้านสองร้อยยี่สิบตอนนี้เนี่ยไฟออกมาที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้านะครับประมาณสองร้อยยี่สิบแปดโวลต์ ประมาณสองร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อน ประมาณสองร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับ ก็ถือว่ามา มาเต็มนะครับมาเต็ม ทีนี้ อาจารย์จะเอาสายออกนะ เพราะว่าจะวัดกระแสแล้วนะครับกระแสไม่ต้องใช้สายนะ ใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือเตารีดนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคก่อนว่าสเปคเนี่ย เขาแปะไว้กี่วัตต์นะครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะนะครับอันนี้คือเตารีด แบบไอน้ำเนาะก็มีมอก มียี่ห้อฟิลิปนะครับมอกเรียบร้อยบอกทุกอย่างนะครับ Made in China ด้วย นี่นะครับสิ่งที่เราสนใจคือตรงนี้ เขาบอกไว้ว่า เนี่ย เตารีดตัวนี้นะครับกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ที่เป็นตัวหนอนตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ความถี่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ แต่เรามาดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันวัตต์มันเท่านี้หรือเปล่านะครับเขาอาจจะหลอกมาก็ได้มันอาจจะกินไฟกว่านั้นก็ได้นะครับ ดูกันครับ โอเค ปึ๊บตั้งไปก่อนเนาะ อ่ะ การจะเสียบแล้วนะ ปึ๊บ เสียบผิดนะครับเสียบผิดอ่ะเสียบไปแล้ว เมื่อกี้ไฟติดแล้วนะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ปิดไว้อยู่ครับ ร้อนไหม อุ่นเลยนะครับเปิดแป๊บเดียวเองเมื่อกี้อ่ะนี่นะครับยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนนะอาจารย์ยังไม่ได้เปิดครับสังเกตที่ไฟตรงนี้นะ ไฟยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ วัดกระแสให้ดูเอา เอาปลั๊กออกเลยแล้วกันแล้วก็ ดูที่ตรงนี้นะครับ สังเกตที่ไฟเตารีดนะ แล้วก็ มิเตอร์นะครับอาจารย์จะตั้งไว้ที่ นี่นะครับวัดกระแสเห็นไหมหกสิบแอมป์นะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็น ดี ซี อยู่อาจารย์ก็เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นกระแสสลับนะวัด กระแสไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเปิดใช้ด้วย ที่การใช้งาน มีสองเส้นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับคล่อมไปเลยปึ๊บ เส้นหนึ่งนะครับคล้องไปหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วมาดูกันว่า กระแสเท่าไหร่ครับตอนนี้อาจารย์เสียบไว้เฉยๆนะ ยังไม่ขึ้นนะครับกระแสยังไม่ขึ้นอาจารย์จะลองหมุนนะสังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับแล้วก็กระแสนะว่าเท่าไหร่ ตอนนี้มันทำงานอยู่นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยจะกินอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แอมป์ อ่า สี่จุดเจ็ด แอมป์ เดี๋ยวลองมาตัดนะครับลองมาตัด แล้วเรามาดูกันว่าพอมันเนี่ย อันนี้คือเราได้ตัดไปแล้วนะครับก็คือความร้อนเนี่ยมันได้แล้วตามที่เราตั้งไว้ มันก็จะไม่กินกระแสนะครับหรือว่ากินอาจจะน้อย น้อยมากจนมิเตอร์ตอนนี้มันมันวัดได้ไม่ละเอียดพอนะครับ อาจารย์จะลองเพิ่มอีกนะ อ่ะอย่างนี้มันก็กินไฟ เสร็จแล้วพอเดี๋ยวความร้อนมันได้มันก็จะตัด อ่ะตัดปุ๊บ กระแสก็หายไปนะครับแค่นี้ โอเค ได้แล้วนะครับได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเราคำนวณดูว่าเอ้ย มันวัตต์มันเท่านั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้อาจารย์ปิดก่อนนะ ร้อนนะครับ ร้อนนะอาจารย์จะไม่จับนะครับอาจารย์โดนไปแล้วทีหนึ่ง อ่ะ โอเคเดี๋ยวสับมาที่ ที่เดิมนะครับสับมาที่เดิม อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้นะอันนี้อาจารย์ทดไว้ตัวสีแดง สองร้อยยี่สิบแปดกับ สี่จุดเจ็ด โอเค ข้อมูลที่เรามีนะครับเมื่อกี้เรามีข้อมูลอะไรบ้างก็คืออันดับแรกนะครับ แรงดันที่มันมาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์แล้วก็เตารีดใช้กระแสไป สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับ อ่ะ เรามีข้อมูลแค่นี้ นะเดี๋ยวเรามาคำนวณไฟฟ้าดูว่าถ้าอาจารย์ใช้เตารีดทุกวันเนี่ยมันจะกินไฟไปกี่บาท นะครับ ไม่ทันบอกได้เลยนะไม่ทันบอกได้เลย อันดับแรกนะครับเราหากำลังไฟฟ้าก่อน จาก P เท่ากับ ไอ วี นะครับ ปึ๊บปึ๊บเราก็เอากระแส สี่จุดเจ็ด แอมป์ คูณกับแรงดัน สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับเราจะได้กำลังออกมาที่ ที่ ที่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ขออนุญาต เปิดตัวช่วย ก็ สี่จุดเจ็ด คูณกับ สองสองแปด นี่นะครับเราได้กำลังออกมาแล้วว่า เตารีดตัวนี้มัน มีใช้ไฟไปที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง วัตต์นะครับตัดหน่วยทิ้งไปแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ปึ๊บเราได้เครื่องคิดเลข อันนี้คือวัตต์ที่เตารีดใช้นะครับจากที่เตารีดมันทำงานเมื่อกี้มันกินไฟไป หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด วัตต์ฉะนั้นก็อยู่ในช่วงสเปคที่เขาบอกใช่ไหมสเปคเขาบอกว่า มันจะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับอันนี้ก็เป็นจริงตามที่สเปคระบุไว้เลยเนาะเท่านี้นะครับเท่านี้ อ่ะพอเราได้ วัตต์ของเตารีดมาแล้วเอ้ยเตารีดมันจะใช้ ใช้วัตต์เท่านี้นะครับสมมุติว่า เอ่อ ไหนก่อนครับไหนก่อนสมมติว่าอาจารย์เนี่ยเปิดร้านซักรีด ซัก อบ รีดนะครับซักอบรีดโดยว่าร้านอาจารย์เนี่ยเอ่อใช้ เตารีด วันละสามชั่วโมงนะครับสมมติว่า หนึ่งวันเนี่ยอาจารย์ใช้สามชั่วโมง สามชั่วโมงนี่หมายถึงว่าแบบรีดไปพักไปรวมๆแล้วนะครับเฉลี่ยสมมติว่าใช้ไปสามชั่วโมงต่อวันนะครับ ลูกค้าไม่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ช่วงนี้เนาะใช้สามชั่วโมงนะครับ เราก็คำนวณออกมาว่าสามชั่วโมงเนี่ยมันกินไฟไปกี่วัตต์เนาะ ไม่ยากนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง วัตต์ของเตารีดที่เราคำนวณได้นะครับคูณกับสามชั่วโมง ตัวช่วยนะครับก็คือตัวนี้ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งคูณสามนะครับโอเค นี่นะครับค่าที่ได้ ก็คือ สามสองหนึ่งสาม นะ ได้มาแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ใช้ เตารีดสามชั่วโมงกินไฟไป สามพันสองร้อยสิบสาม วัตต์ นี่อาจารย์ ทำงานทุกวันเลย ครับเพราะว่ามันไม่มีวันหยุดใช่ไหมสมมตินะครับก็สามสิบวัน ก็เอา สามสองหนึ่งสามไปคูณกับสามสิบวันอีกทีหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับนี่ คูณสามสิบปึ๊บว้าว เก้าหก สามเก้าศูนย์ อืมเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งอาจารย์ใช้ไฟไป เก้าหมื่นหกพัน สามร้อยเก้าสิบ วัตต์นะกับการใช้เตารีดอย่างเดียวนะ ครับโอเคทีนี้อาจารย์จะแปลงให้เป็นหน่วยนะครับจาก ดับเบิลยู เอช นะครับให้เป็นหน่วย ว่าจะดูว่าใช้ไฟไปกี่หน่วยเนาะก็หาร หนึ่งพัน นะครับก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสามเก้า หน่วย หรือว่า อันนี้คือตัวเดียวกันนะหน่วยกับกิโลวัตต์ชั่วโมงคือตัวเดียวกันนะครับนี่ เดือนหนึ่งอาจารย์ใช้เตารีดอย่างเดียวเนี่ยสามชั่วโมง ใช้ไฟไปทั้งหมดเก้าสิบหกหน่วย ลองคิดเล่นๆนะครับสมมุติว่า หน่วยละ สามบาท อ่ะสมมติว่าหน่วยละสามบาท โอเคตรงนี้อาจารย์หาร หนึ่งพัน ก่อนนะครับ อ่ะ เก้าสิบหกจุดสามเก้าเสร็จแล้วก็ไปคูณสามก็คือสามหน่วยละสามบาท โอเค สองแปดเก้าจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะอันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ กับการใช้ไฟเดือนหนึ่งใช้เตารีดวันละสามชั่วโมง สามสิบวันหน่วยละสามบาทนะครับก็ใช้เสียค่าไฟไป สองร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด บาท เนาะพุทธิพงศ์ยกมือว่าไงเอ่ยมีอะไรไหม สงสัยตรงไหนไหมครับ ถามได้นะถามได้นะ เห็นยกมือมานะครับ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณค่าไฟโดยที่เราวัดจากอุปกรณ์จริงของเราเลยตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะซึ่ง ค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ วัตต์ตรงนี้นะครับเพราะว่าวัตต์เนี่ยมันคลาดเคลื่อนน้อย กระแสมันก็กินค่อนข้างที่จะคงที่อยู่แล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่คลาดเคลื่อนในการคำนวณเนี่ยก็อยู่ที่เวลาที่เราใช้นะครับ บางทีเราอาจจะไม่ใช้สองชั่วโมงเป๊ะๆก็ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้